การออมทรัพย์ไว้ใช้หลังเกษียณ
ทิพยประกันชีวิต
ไม่ว่าคุณจะเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ยามเจ็บไข้
ทิพยประกันชีวิต
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้ทิพยประกันชีวิตเติมพลังให้กับคุณ ด้วยกรมธรรม์ประกันชีวิตที่คุณเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบคุ้มครองระยะสั้นหรือระยะยาว
ติดต่อเพื่อขอรายละเอียดกับเราได้ที่ 02 118 5555 หรือตัวแทนทิพยประกันชีวิตทั่วประเทศ ทิพยประกันชีวิต พลังที่เคียงข้างคุณตลอดไป
มาแล้วนะคะ รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์ฮาวพบกับป๋าวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์ฮาวและทีมข่าวมืออาชีพพบกันทุกวันเสาร์ทางมิติข่าว FM 90.5 Smart Radio ขึ้นข่าวมหาชน Energy 90.5 ขอขอบพระคุณนะคะ
9:56 น.นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับกราบขอบคุณคุณชัยสว่างวงด้วยนะครับและกราบขอบคุณคุณมดเอ็กนะครับโชคดีมดเอ็กนะครับที่ท่านช่วยพิมพ์มาที่ Facebook Live นะครับท่านก็บอกว่าตกลง1บาทของคุณเท่ากับ 100,000 ใช่ไหมครับใช่ครับ วงการพระมันต้องอาศัย connection และวงการ พวกนี้มันมีแต่เสือสิงห์ใช่ไหมครับก็คือเห็นท่านช่วยโพสต์มานะครับตอนแรกผมนึกว่าบาทของคุณที่พูดมาคือ1ล้านไม่ใช่นะครับ บาทหมายถึงกี่บาทครับผมไม่ได้อยู่วงการพระทำให้คิดไปเองอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับเซียนหลายคนมันรวยก็เพราะว่ากดราคาเอาไว้ก่อนให้ได้มากที่สุดและเขา มาเห็นว่าเราร้อนเงินจริงๆแล้ววันนั้นน่าจะไม่ขายรับรองเขาตามตื้อ เราแน่จริงๆไม่อยากจะขายจริงๆนะครับเพราะว่ามาถึงก็ตั้งเขาฉลาดนะครับเขาก็ไม่ยอมบอกราคาผมเขาก็ถามว่าอยากได้เท่าไหร่ผมพอดีไม่ได้พูดเป็นตัวเลขเงินนะครับผมก็บอกเป็น2บาท3บาทแล้วกันนะครับในนี้แล้วกันนะครับเขาก็บอกว่า ขอมาดูหน่อยได้ไหมว่าข้างหลังมันเป็นยังไงใช่ไหมครับแล้วก็จะดูฐานเราแปะว่าเป็นยังไงผมก็บอก ผมก็นั่งคิดมัน 2 ทุ่มกว่าแล้วเขาบอกว่ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวขับมาประมาณไม่เกินชั่วโมงนึงแต่เขาก็ไม่บอกว่าเขาจะซื้อเราเท่าไหร่แต่เขาก็ทีแรกเขาก็ถามเราอยากได้เท่าไหร่เราก็บอกอยากได้สัก 2-3 บาทใช่ไหมครับเพราะราคาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันขึ้นไปถึง3บาทกว่า เสร็จแล้วเขาก็มาถึงเขาก็มานั่งดูแล้วก็ติอุ้ย พระแบบไม่สมบูรณ์ไปลังรักปิดทองไม่รู้จะต้องไปล้างรักออกหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะโอ้เลขผมก็บอกเลข3เนี่ยหายากนะเพราะมันเป็นลายมือใช้ปากกาเขียนมันรุ่นแรกๆอุ้ยอย่าไปเชื่อผมไปสืบข้อมูลมาเนี่ยมีแต่ต้องเป็นปากกาเมจิกตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็มาขอดูฐานก็แกะเอามาดูตูดก็บอกตูดก็ไม่เหมือนกันเนี่ยไปตรงนี้พี่ดูนะนู่นนี่นั่นแล้วก็มีบิ่นมีนู่นมีนี่แล้วก็มือไม่รู้สอดแบงค์ได้หรือเปล่าผมก็บอกองค์นี้ผมชัวร์ว่า ทีแรกอาจจะเข้าที่ท่ามหาราชทีแรกจะไปเข้าที่งามวงวานแล้วตอนหลังก็ไปเข้าที่ท่ามหาราชแล้วคนที่ขายให้ผมก็โทรมาเรียกให้ผมไปรับแล้วก็เป็นเซียนใหญ่ผมก็มั่นใจว่าน่าจะแท้แน่นอนแล้วองค์นี้สุดท้ายเนี่ยมาโพสต์ขายเนี่ยเขาลงว่าเป็น <laughs> รุ่นแรกๆที่หายากมากลงรักปิดทองแล้วก็เป็นรุ่นที่มีน้อย ลูกศิษย์แรกๆเลยที่ได้รับอย่างนี้ใช่ไหมครับมาเป็นรุ่นกลายเป็น rare item ไปใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่คุณมาซื้อผมเนี่ยคุณกดราคาผมแล้วก็พูด จนผมจริงๆวันนั้นผมก็สุดท้ายทีแรกผมจะขาย 1.5 บาทแล้วเขาก็มาต่อ ผมก็บอกโหไม่ไหวพี่อะไรเงี้ยทีแรกให้ผมแค่บาทเดียวแล้วก็ต่อตอนหลังผมยังไม่ขายแล้วผมบอกถ้าไม่งั้น 1.4 แล้วกันเพราะผมไม่มีทางเลือกแล้วเขาก็ให้แต่ราคาต่ำๆใช่ไหมครับผมบอกราคาจริงๆเนี่ยเวลาเขาซื้อขายกันเนี่ยมันสูงกว่านี้เยอะผมรู้แล้วพี่ก็พอเอาไปทำกำไรได้อยู่แล้วแต่ผมก็ไม่คิดว่าโอ้โหพอไปขายจริงๆเนี่ยตอนนี้ตั้งขาย3เท่าของราคาที่ซื้อผมเกือบ3เท่าเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับให้ราคาที่มันสมน้ำสมเนื้อกับผมหรือว่าให้ผมขาดทุนไม่ต้องขาดทุนก็ได้นี่ผมกลายเป็นผมต้องมานั่งแบกขาดทุนเองนะครับวันนี้สัญญาณเน็ตก็มีปัญหาอีกแล้วนะครับก็พอดีตอนนี้ 10 นาฬิกาแล้วนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจากทุกๆช่องทางเป็นที่สุดเลยนะครับคุณ บิ๊ก เจี๊ยบด้วยนะครับ ปรารถนานะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับเวลาหมดแล้วนะครับผมลาไปก่อนนะครับผมป่าวุฒิขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับ
ชีวิตยังมีประกันสุขภาพ รถยังมีประกันภัย แล้วจะส่งออกต้องทำประกันอะไรดี
ประกันการส่งออกสิ คุ้มครองความเสี่ยงจากการไม่ได้รับชำระเงินค่าสินค้า ขายใคร ตลาดไหนก็ไม่ต้องกลัวลูกค้าเบี้ยวหนี้
อยากได้ค่ะคุณนะ ต้องทำยังไง
ปรึกษา Exim Bank เลยครับ เขารับจบตอบทุกโจทย์ความต้องการของผู้ส่งออก ทั้งเงินลงทุน และเครื่องมือบริหารความเสี่ยงทางการค้าระหว่างประเทศ ติดต่อ Exim Contact Center โทร 0 2169 9999
ไม่ว่าคุณจะต้องการออมทรัพย์ไว้ใช้หลังเกษียณ
ทิพยประกันชีวิต
ไม่ว่าคุณจะเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ยามเจ็บไข้
ทิพยประกันชีวิต
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ให้ทิพยประกันชีวิตเติมพลังให้กับคุณ ด้วยกรมธรรม์ประกันชีวิตที่คุณเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบคุ้มครองระยะสั้นหรือระยะยาว
ติดต่อเพื่อขอรายละเอียดกับเราได้ที่ 02 118 5555 หรือตัวแทนทิพยประกันชีวิตทั่วประเทศ ทิพยประกันชีวิต พลังที่เคียงข้างคุณตลอดไป
พบกับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาพบกันทุกวันเสาร์ทางมิติข่าว FM 90.5 Smart Radio ขึ้นข่าวมหาชน Energy 90.5 พบกับป๋าวุฒิธีรพงศ์มิสเตอร์เฮาและทีมข่าวมืออาชีพขอขอบพระคุณนะคะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย Energy 90.5
มิติข่าว 90.5 โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เสนอข่าวต้นชั่วโมง สนับสนุนโดยเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ต่อกันที่คุณค่าของโบราณวัตถุยังคงเป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังควรให้ความสำคัญในการศึกษา เพื่อเพิ่มพูนความรู้สืบสานความเป็นไทยร่วมกัน ติดตามได้ในจีจ้าพาเที่ยววันนี้กับคุณอิทคณินบุญประเสริฐครับ
มาถึงเดือนเมษายน เดือนที่หลายคนอยากหลบลมร้อน แล้วหาสถานที่เที่ยวแบบไม่แสบผิว ถ้าอย่างนั้นจีจ้าพาเที่ยวเลยจะพาคุณมาเที่ยวแบบเพลินตาเพลินใจ พร้อมกับศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติไทยกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งได้เปิดให้เข้าชมฟรี ช่วงวันที่ 2-8 เมษายนนี้ เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ตั้งแต่เวลา 8:30 น. จนถึง 16 นาฬิกา เราจะได้สัมผัสกับความงดงามของโบราณวัตถุ ศิลปะ และประวัติศาสตร์ของชาติไทยอย่างใกล้ชิด พร้อมร่วมชมการแสดงทางวัฒนธรรมที่หาชมได้ยาก ใครที่มาสายวิชาการนะครับ ต้องมาฟังการเสวนาในช่วงเวลา